ครับสวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ นายช่างใหญ่ก็จะมาสอนวิธีฟื้นฟูแบตเตอรี่หรือว่า repair แบตเตอรี่รถยนต์นะครับ โดยใช้เครื่อง ฟื้นฟูแบตเตอรี่ขนาดเล็กกันครับ คือจากประสบการณ์จริงของ ของผมเนี่ยสามารถฟื้นฟูได้นะครับ แล้วก็ ฟื้นฟูได้แล้วก็ใช้งานได้ดีทีเดียวนะครับผม เพราะว่าผมทดลองมาหลายอย่างหลายครั้งแล้วว่า ในการฟื้นฟูเนี่ยต้องทำยังไงยังไงหลายแบบหลายวิธี ดูคลิปวิดีโอของหลายๆท่านนะครับ มันก็ทำไม่ได้ครับเพราะฟื้นฟูไม่ได้สักทีหนึ่งนะครับ ทดลองฟื้นฟูหลายรอบแล้วใช้หลายอย่างหลายเครื่องนะครับฟื้นฟูไปบางทีมันก็ได้มั่งไม่ได้มั่ง ส่วนใหญ่จะไม่ได้นะครับ ครับแต่ก่อนที่เราจะไปฟื้นฟูกันเนี่ยเดี๋ยวผมแนะนำก่อนนะครับมันต้องใช้อุปกรณ์สามอย่างครับ นะครับอย่างที่หนึ่งก็คือเครื่องฟื้นฟูแบตนะครับ ตัวนี้ขนาดเล็กนะครับสิบสองโวลต์แปดแอมป์ยี่สิบสี่โวลต์สี่แอมป์แต่จริงๆสิบสองโวลต์มันออกแค่ แอมป์กว่าๆไม่ถึงสองแอมป์เลยนะครับที่ผมใช้เครื่องวัดนะครับตัวเนี้ย แต่ว่ามันก็ใช้ได้นะครับ นะครับ อันที่สองก็คือ อุปกรณ์ชิ้นสองคือประหลอดนะครับ ประหลอด วัดความเป็นกรดด่างของน้ำในหม้อแบตเนี่ยครับ จริงๆความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำเนี่ย จะอยู่ที่ สองจุดห้า หรือ สองพันห้าร้อย นะครับเนี่ยครับจะอยู่ที่สีเขียวตรงกลางจะมีเส้นอยู่ครับถ้าสีเหลืองเนี่ยแสดงว่าแก่ สีแดงเนี่ยแสดงว่าอ่อนนะครับ ถ้าอยู่ที่สีเหลืองแสดงว่าทุกคนเติมน้ำกรดเข้าไปนะครับไม่ได้เติมน้ำกลั่นครับเวลาน้ำมัน น้ำน้ำในหม้อแบตมันแห้งอ่ะ พยายามเติมน้ำกลั่นนะครับอย่าไปเติมน้ำกรดถ้าเติมน้ำกรดแล้วกรดมันแก่เนี่ยแบตเราก็เสื่อมเหมือนกันนะครับทุกคน อ่าสรุปก็คือ วัดค่า ความเป็นกรดเป็นด่างในหม้อแบตนะครับต้องอยู่ที่กึ่งกลางสีเขียวจะมีเส้นอยู่นะครับทุกคนเห็นไหมเอ่ยอ่าโอเคนะครับอย่างที่สอง และอย่างที่สามคืออุปกรณ์ตัวนี้สำคัญมากครับผม เนี่ยครับตัวนี้เขาเรียกว่า เจ้าตัว วัดค่า ซี ซี เอ ในแบตเตอรี่มันจะวัดค่า ซี ซี เอ ค่าโวลต์ ภายในแบตเตอรี่นะครับถ้าไม่มีเจ้าตัวเนี้ย คุณฟื้นฟูแบตเตอรี่ยังไงก็ไม่ได้ครับไม่สำเร็จ เหมือนคนตาบอดนะครับฟื้นฟูไปให้ชาร์จฟื้นฟู สองวันเต็มๆสามวันเต็มๆแต่คุณก็ดูค่าน้ำใช่ไหมครับ ดูค่าน้ำดูไฟว่าไฟตรงนี้ที่ วงกลมนะครับมันขึ้นโชว์ว่าแบตเต็มแล้ว แต่จริงๆมันไม่เต็มหรอกครับเพราะว่าคุณไม่รู้ว่าค่า ซี ซี เอ เท่าไหร่ ในแบตเสื่อมบางลูกคุณเห็นว่าอ้าวไฟตรงนี้เมื่อขึ้นเต็มนี่ทำไมมันสตาร์ทเครื่องไม่ได้นะครับมันเป็นเพราะว่าคุณไม่รู้ค่า ซี ซี เอ ข้างในมัน ค่า ซี เอ ซี ซี เอ ข้างในมันก็หมายถึง เขาเรียกอะไรพลังงาน พลังงานผมขอเปรียบเป็นพลังงานภายในหม้อแบตเตอรี่แล้วกันนะครับ พลังงานนี่ไม่เกี่ยวกับโวลต์นะครับคือ ของคุณอาจจะใช้เครื่องวัดว่าแบตตัวนี้มีกี่โวลต์สิบสามโวลต์ก็ได้สิบสองโวลต์กว่าสิบสามโวลต์แต่อันนั้นไม่จำเป็นครับไม่สำคัญมันสำคัญคือ ค่า ซี ซี เอ ภายในแบตเตอรี่ครับว่าพลังงานตัวนี้มีกี่เปอร์เซ็นต์ สมมุติค่า ซี ซี เอ อยู่แค่ ลูกเนี้ยประมาณถ้ามาใหม่ๆเลย ห้าร้อยยี่สิบ ห้าร้อยสี่สิบ ซี ซี เอ นะครับลูกนี้เพราะแบตแบตแปดสิบแอมป์ นะครับ เนี่ยครับแต่ว่าถ้าแบต คุณเอาไปสตาร์ทรถเครื่อง สองพันห้าร้อย อ่ามันจะใช้ ค่า ซี ซี เอ ขั้นต่ำอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบห้า ซี ซี เอ ถ้าเครื่อง สามพัน ก็ สามร้อยเก้าสิบห้า สามร้อยเก้าสิบ ซี ซี เอ นะครับถ้าต่ำกว่านั้นก็สตาร์ทเครื่องรถไม่ติดนะครับผม อ่ะแล้วทีนี้คุณบอกว่า ไฟ ชาร์จเต็มแล้วไฟก็ขึ้นว่าเต็มแต่ว่าทำไมสตาร์ทเครื่องไม่ได้เพราะว่าค่า ซี ซี เอ ไม่ถึงเข้าใจไหมครับอย่าง สองพันห้าร้อย คุณไม่รู้คุณเห็นว่าไฟนี้ขึ้นไอ้ไฟมันขึ้นเต็มแล้วนี่อะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะเต็มช่องเดียวครับเพราะว่าตัวเนี้ยเนี่ยมันอยู่ที่ช่องที่ไรช่องที่สี่สมมุตินะช่องหนึ่งช่องสองอ่ะช่องสามนับตรงนี้เป็นช่องที่สาม ช่องสามไฟมันอาจจะได้อย่างเดียวก็ได้ค่าความเป็นกรดเป็นด่าง มันอาจจะได้แต่ช่องหนึ่งช่องสอง ช่องสามช่องสี่ช่องห้าช่องหกมันไม่ได้นึกออกไหมครับค่า ซี เอ ข้างในมันถึงไม่ได้ ถ้าค่ามันได้ช่องนี้ช่องเดียวช่องอื่นไม่ได้ก็คือไม่ได้เหมือนกันนะครับแบตมันก็ไม่ขึ้นเนี่ยเนี่ยถึงหมายถึงค่า ซี ซี เอ สมมติค่า ซี ซี เอ ข้างในของคุณอยู่แค่สองร้อยเนี่ยแต่ว่าตัวนี้มันขึ้นเต็มคุณไม่ให้ให้คุณไปสตาร์ทเครื่อง สองพันห้าร้อย หรือว่าต่ำกว่านั้นคุณก็สตาร์ทไม่ติดหรอกครับเพราะค่า ซี ซี เอ มันไม่ไม่ถึงแรงดันไฟมันไม่ ไม่ถึงที่คุณจะสตาร์ทเครื่องได้เขาเรียกผมขอเปรียบเป็นแรงดันไฟแล้วกันนะครับแรงดันไฟ นะครับ ตัวนี้ถึงถึงบอกว่าตัวนี้สำคัญมากนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะ หลังจากคลิปเนี้ย ขอเป็น อี พี สองแล้วกันนะครับอันนี้ตีซะเป็น อี พี หนึ่งไปผมจะไปทำการฟื้นฟูแบตเตอรี่ให้คุณดูจริงๆเลย ว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าผมขอฟื้นฟูในระยะเวลา ห้าถึงหก วันนะครับเพราะว่าที่ผมทำการฟื้นฟูเครื่องเนี้ย ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงหก วันนะครับถึงจะส่งผลสำเร็จนะครับ เดี๋ยวผมขอบอกง่ายๆเลยคือ การฟื้นฟูแบตเนี่ย คุณเสียบปลั๊กฟื้นฟูเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะว่ายังไง เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่ะ การฟื้นฟูแบตเนี่ยสมมุติคุณ มีอุปกรณ์ครบแล้วที่ผมบอกเนี่ย อุปกรณ์พวกนี้ไปหาซื้อได้ใน Lazada ใน Shopee นะครับทุกคน นะครับ คุณ มีอุปกรณ์ครบแล้วอ่าคุณเสียบ บวกเข้าบวกลบเข้าลบนะครับผม บวกเข้าบวกลบเข้าลบ อันนี้ผมสาธิตให้ดูนะครับอ่ามุมกล้องอาจจะไม่ได้ขอโทษที บวกเข้าบวกลบเข้าลบคุณเข้าไปที่กดที่คำว่า repair ตัวนี้นะครับแต่เข้าที่โหมดนี่หนึ่ง ดูไฟวิ่งไปนะครับ สองมานี่แล้วสามนี่ครับเข้า repair แล้ว ไฟที่อยู่ตรงนี้อ่าทีนี้เขาจะ repair อันนี้คือขั้นตอนการการ repair นะครับ ผมจะบอกรายละเอียดคร่าวๆนะครับเดี๋ยวเราไปทำ ทำการ repair กันจริงๆของจริงที่อีกลูกนึงเพราะลูกนี้มันตันแล้วมันฟื้นฟูต้องใช้เครื่องฟื้นฟูอีกอย่างที่ผมทำขึ้นมาพอดีเอาเนี่ยมาแนะนำขั้นตอนก่อนนะครับเดี๋ยวใช้เครื่อง ที่มันหนักเครื่องใหญ่กว่านี้ผมจะถ่ายวิดีโอให้ทุกคนดูเหมือนกันว่ามันเป็นยังไงนะครับในลักษณะการฟื้นฟูอย่างหนึ่งคือเครื่องนี้มันแบตลูกนี้มันถอดมานานแล้วมันตัน ใช้เครื่องฟื้นฟูขนาดเล็กเนี่ยมันอาจจะฟื้นฟูไม่ขึ้นนะครับเพราะว่ามันตันแล้ว นะครับในการฟื้นฟูก็ปล่อยให้เขาทำงานไปเลยประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมงนะครับในการฟื้นฟูครั้งหนึ่ง ผมถึงบอกว่าต้อง พวกคุณต้องใจเย็นนะครับในการฟื้นฟูแบตเตอรี่รถยนต์ ต้องใจเย็นครับ โดยใช้เครื่องเนี้ยเครื่องขนาดเล็กเนี่ยต้องใจเย็นนะครับ สาเหตุที่ผมบอกว่าต้องใจเย็นก็คือ เครื่องมันเล็กครับต้องใจเย็นเขาค่อยๆไปปรับสภาพความเป็นกรดไปด่างเป็นด่างในน้ำ นะครับน้ำของแต่ละช่องคือเขาไปละลายสารซัลเฟตที่เกาะอยู่ที่แผ่นภาพด้านในนะครับด้านในของแต่ละช่องเนี่ย จากค่าความเป็นกรดเป็นด่างอาจจะกรดจืดอย่างที่ผมบอกกรดจืดสีแดง ค่อยๆปรับกรดครับพอสารซัลเฟตมันละลายมันก็จะกลายเป็นกรดนะครับไม่ต้องแปลกใจว่ามันหายไปไหนมันก็จะ กลายเป็นกรด กลายเป็นด่างเพิ่มความเข้มข้นของน้ำที่อยู่ในนี้จากสีแดงค่อยๆไล่มาไล่มาไล่มาจะกลายเป็นสีเขียวนะครับเขาจะปรับของเขาไปเรื่อย ผมจะบอกทุกคนไงว่าใจเย็นๆนะครับ การ repair แบตรถยนต์โดยใช้เครื่องฟื้นฟูขนาดเล็กเครื่องนี้นะครับ คือมันต้องใช้เวลานิดนึงครับทุกคนต้องใจเย็นต้องใช้เวลาประมาณห้าวัน นะครับอ่าสมมุติผมยกตัวอย่างอันนี้ได้เวลาผ่านไปแปด แปดชั่วโมงถึงสิบชั่วโมงแล้ว ถอดปลั๊กออกเลยครับ อ่าถอดปลั๊กออกนะครับ ถอดปลั๊กออกแล้วทำไงครับวัดค่าน้ำอันนี้ยกตัวอย่างเลยนะครับวัดค่าน้ำนะครับ ค่าน้ำตัวนี้มันไม่ได้อยู่แล้วครับมันจืดนะครับเนี่ยคุณดูนะครับทุกคน ค่าน้ำขึ้นมาแล้วครับค่าน้ำจะจืดนะครับ เห็นไหมครับเห็นค่าน้ำไหมเอ่ย ค่าน้ำเลยขึ้นไปนี่เลยครับธรรมดาค่าน้ำถ้ามันไม่จืดมันจะลงนี้เพราะแบตลูกนี้มันตันครับ ถ้าแบตที่ปกติค่าน้ำจะอยู่ตรงไหนครับสีเขียวเห็นไหมครับนี่ครับจะอยู่ตรงนี้อ่า อันนี้ผมจะบอกทุกคนก็วัดทุกช่อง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  นะครับ ก่อนจะฟื้นฟูนะครับวัดทุกช่องเลย ว่าค่ามันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็จดไว้นะครับอันนี้สำหรับวันที่หนึ่งจดไว้สมมติช่องที่หนึ่งค่าอยู่ที่สีแดง อ่อนสีแดงสีแดง สีแดงปลายสีแดงค่อนมาทางสีเขียวอยู่ที่ สีเขียวอะไรเงี้ยคุณจดไว้เลยช่องนี้ช่องนี้จดไว้เลยนะครับ นะพอเสร็จแล้ว คุณวัดค่า ซี ซี เอ ค่า ซี ซี เอ ที่ผมบอกว่า มันจะมีโวลต์ มีค่าโอห์ม ค่าความต้านทานนะครับ ค่าโอห์ม แล้วก็ค่า ซี ซี เอ ค่าพลังงาน ค่า ค่าพลังงานแรงดันนะครับ ก็เหมือนกันครับ บวกเข้าบวกลบเข้าลบนะครับไหนเอ่ย อ่ะ บวกเข้าบวกลบเข้าลบ อันนี้ลบ อันนี้บวกนะครับ ในการฟื้นฟูแต่ละครั้งเปิดฝา ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับทุกคน เปิดฝาครับ อ่า แล้วทีนี้เครื่องนี้คือผมใช้จนชินแล้ว แต่ผมเอาถุงมาครอบไว้ผมกลัวมันเก่านะครับ ใช้ฟื้นฟูแบตมาได้ ห้าหกลูกแล้วครับ เฉพาะของที่บ้านผมอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ของลูกค้า ของลูกค้ามีเพิ่งมีลูกเดียว คือผมไม่ได้เปิดร้านนะครับ อ่า สมมติมาแล้วค่า ซี ซี เอ ลูกนี้จริงๆมันอยู่ที่ห้าร้อยกว่านะครับ แต่ผมขอแค่ห้าร้อยพอ ตั้งเซตค่าห้าร้อยโอเค แล้วก็ on set ครับ on test มันก็จะขึ้นค่าโวลต์ค่าโอห์มก่อน อ่า ค่าโวลต์อยู่ที่ไหร่ หก จุดห้า นะครับ ส่วนค่าโอห์มอยู่เท่าไหร่ครับ สองพัน สองร้อยสิบเก้า ก็คือมันจืดมาก ค่าโอห์มก็คือ ค่าความต้านทานด้านในอ่ะ มันเยอะ ก็คือมันไม่มีพลังอะไรเลยนะครับ นะครับ พอเสร็จแล้วก็ ทีนี้ไปดูค่า ซี ซี เอ กันครับ กดเข้าไปปุ๊บ จาก ห้าร้อย ซี ซี เอ โอ้โห ไอตัวนี้นะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซี ซี เอ เหมือนว่ามีศูนย์ติดลบนะ ค่า ซี ซี เอ เนี่ยแทบจะไม่มีเหลือเลยนะครับทุกคน ครับ เพราะข้างบน ห้าร้อย ซี ซี เอ ตั้งไว้เห็นไหมครับ แต่ด้านล่างมันขึ้นเลยครับ แสดงว่าค่าตัวนี้จะติดลบแล้วนะครับ คือแบตมันเสื่อมมากนะครับทุกคน อ่า เนี่ยครับ ผมต้องบอกค่า ซี ซี เอ มันเป็นอะไรที่สำคัญทุกคน ถ้าไม่รู้จักค่า ซี ซี เอ เนี่ย ไม่รู้จักวิธีการวัด ไม่รู้จักวิธีการซ่อมเนี่ย คุณซ่อมไม่ตายมันก็ไม่ขึ้น นะครับ อย่างสมมุติคุณเห็นว่าช่องเนี้ย ไฟมันขึ้นเต็มแล้วนะ แต่ว่าคุณไม่มีประหลอดวัด อันนี้ผมขอแนะนำเทคนิค อีกอย่างครับ ง่ายๆ ถ้าเราไม่มีประหลอด คุณเห็นว่าช่องของคุณเอ๊ะมันเต็มแล้วนี่ ไฟมันขึ้นว่าแบตเต็มแล้วครับ สีอะไรสีฟ้าใช่ไหมลูกนี้สำหรับลูกนี้นะ มันอาจลูกอื่นจะเป็นสีเขียวก็ได้นะครับ สีฟ้าแบตเต็ม สีขาวนี่ไฟอ่อน สีแดงน้ำกลั่นขาดนะครับผม อ่าช่องนี้คุณวัดเต็ม แต่คุณลองไปใส่ช่องนี้ นี่ ตัวนี้มันก็จะวัดได้เหมือนกัน ถ้า ค่า ค่าความเป็นกรดเป็นด่างเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องถึงเขียวกลางหรอกนะครับ แค่เขียวไปปลายตรงเนี้ย เจ้าตัวนี้เนี่ย แว่นตัวเนี้ย มันก็จะขึ้นแล้วครับว่าแบตคุณเต็มอ่ะนึกออกไหมครับ แต่อันนี้มันขึ้นว่า กล้องมองเห็นไหมเอ่ย มันขึ้นว่า มันขึ้นว่าเนี่ยครับ แบตอ่อนนะครับ สีขาวเลย สีขาวทุกช่องเลย ทุกช่อง ทุกช่อง สีขาวหมดเลย เพราะแบตมันเสื่อมแล้ว เดี๋ยวตอนลูกนี้ถ้าผมฟื้นฟูจริงๆอ่ะใช้เครื่องฟื้นฟูอีกตัวแล้วผมจะถ่ายวิดีโอให้ทุกคนดูนะครับอันนี้ให้ทำความเข้าใจกันว่าเทคนิคถ้าเราไม่มีเจ้าประหลอดวัด ค่าความเป็นกรดเป็นด่างเราสามารถใช้ตัวนี้ได้แต่ตัวนี้มันก็จะไม่ชัวร์ที่ตรงว่าที่ผมบอกว่าถ้ามันขึ้น มันลดลงค่าความเป็นกรดเป็นด่างลดลงสีเขียวลงมาหาสีเขียวนิดนึงเนี่ย น้ำในไอ้เจ้าแว่นขยายตัวนี้เนี่ย มันก็จะบอกเลยว่าแบตเต็มนึกออกไหมครับแต่จริงๆอ่ะมันยังไม่เต็มก็ได้เราไม่รู้ไงเพราะเราไม่รู้ว่าความเป็นกรดเป็นด่างมันเท่าไหร่แต่ว่ามันก็สามารถใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ นะครับ ยังไงคลิปเนี้ยผมขอเป็น อี พี ที่หนึ่งเดี๋ยว พอจากเนี้ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปฟื้นฟูแบตเตอรี่จริงๆที่รถยนต์เลยนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตาม กด subscribe ด้วยครับ เพราะว่าการฟื้นฟูแบตเตอรี่ทุกคนต้องใจเย็นๆนะครับยังไง ขอบคุณนะครับ